สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมารีวิว ID บ้านที่จะเป็นแบบเป็นร้านขายของเกี่ยวกับแมวนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้มา ID เดียวนะคะทุกคนเรามาทั้งหมด 2 ID นะคะ คือแต่ละ ID อ่ะน่ารักมากๆ เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ย ไปลองดู ID นั้นกันนะคะ คือช่วงนี้คือเราติดแมวหนักมากเลยแบบ คือเราเห็นแมวที่แบบว่าตัวเล็กๆ เป็นลูกแมวขนปุกปุยอะไรเงี้ย คืออยากเลี้ยงมาก แต่เสียดายมากเลยแบบบ้านเราอะเลี้ยงหมาแล้วเวลามีแมวเข้ามาเนี่ย คือหมาก็จะกัดแมวอะไรอย่างงี้ คือเราก็เลยแบบเลี้ยงแมวไม่ได้นะคะทุกคน ก็มีหมา4ตัวก็ตายไปแล้วตัวหนึ่งก็เหลือ1ตัวนะคะอ่ะไม่ให้นอกเพื่อไม่ให้นอกเรื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ID แรกจะเป็นยังไง สำหรับ ID ก็จะเป็น ID นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ให้นะคะ แต่ว่าถ้าเราลืมให้ ID เนี่ยทุกคนก็คอมเมนต์มาทวงกันได้นะคะทุกคน เพราะว่า ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราก็ลืมบ่อยเหมือนกันนะ อ่ะ ID แรกจะใช้ทั้งหมด 300 ชิ้นนะคะทุกคนในการ สร้างID หลังนี้นะคะ อ่ะเราไปดูกันเลย อยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้นะคะแถวๆหน้าโรงเรียนแล้วก็เลยมา ข้างๆร้านขายของอะไรสักอย่าง นี่ทุกคนคือแบบตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะรีวิวรอบข้างก่อนคือสวยมากๆ ดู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 ทุกคนคือสวยจริงๆอะมีแบบ เขาเรียกว่ายังไงแบบมีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยคือสวยมากน่าทำมากเลยดูดิ คือแบบเป็นร้านที่อยากให้เป็นบ้านเลยนะคือสวยมาก อ่ะตรงพื้นก็จะเป็นพื้นหญ้านะแบบว่าเป็นพื้นหญ้าอะไรอย่างงี้นะคะทุกคน ดอกไม้สวยมากๆเลยนะใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเราเผลอไปนั่งเก้าอี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิวข้างนอกให้ทั่วๆก่อนนะคะทุกคนว่า มีเป็นอะไรบ้าง ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน มีของทะลุออกมานิดนึงด้วยตรงนี้ <laughs> นะแบบคนสร้างอาจจะลืมตรวจดูอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มีเป็นดอกไม้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมีต้นซากุระแต่ว่าจิ๋วจิ๋วกว่าเดิมอะแบบมันจะเตี้ยเฮ้ยเฮ้ยรถเกือบชนทุกคน ถ้าชนนี่คือต้องเริ่มเกมใหม่เลยนะ อ่ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าแบบเล็กๆนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเลย คือภายในร้านเนี่ยจะตกแต่งด้วยเป็นโทนสีขาวกับชมพูนะคะ เป็นชมพูอ่อน ทุกคนดู tag art ดูดี tag art รูปแมวน่ารักมาก คือการทำ tag art เนี่ยทุกคนก็ไปเอาได้จากใน Google นะคะทุกคน เพราะว่าใน Google เนี่ยเราก็พิมพ์ไปว่า tag art แล้วมันก็จะมี tag art ให้เราเลือกหลายอย่าง แล้วเราก็คัดลอกมาได้เลย นี่มีเก้าอี้ด้วย คือตรงนี้ก็จะเป็นป้ายภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อังกฤษนะคะ ทุกคนแบบ ร้านแมวอะไรอย่างนี้ มีเครื่องคิดเลขเป็นคอมอะไรอย่างเงี้ยแหละแบบเวลาลูกค้ายังไม่เข้ามาก็แบบเราก็เล่นก่อนได้ ส่วนโซนตรงนี้นะคะ จะเป็นของเล่นแมวค่ะ ทุกคนแบบคือให้แมวแบบมาเล่นอะไรอย่างงี้คือน่ารักมาก คืออนาคตนี่เราต้องเลี้ยงแมวให้ได้เพราะแบบอยากเลี้ยงแมวมากๆเลย แมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่แบบว่าเราอ่ะชอบที่สุดเลยนะทุกคนในบรรดาสัตว์นี่คืออันดับหนึ่งก็คือแมวเลยที่เราชอบ ส่วนสัตว์ที่เราเกลียดที่สุดนี่ก็คือตุ๊กแกนะคือแบบเราไม่ชอบตุ๊กแกอะถ้าเป็นงูอะไรเงี้ยเราก็กลัวงูอยู่ แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้กลัวเท่าตุ๊กแกอะไรเงี้ยแต่ว่าตุ๊กแกคือกลัวมาก ก็มีขวดนมแมวนะคะ มันน่าจะเป็นขวดนมตุ๊กตาป่ะหรือว่าขวดนมแบบจริงๆเลย เราไม่แน่ใจนะว่าแมวกินอันนี้ไหมแบบกินนมขวดเหมือนเด็กทารกหรือเปล่า แล้วก็มีชามแบบ ชามถ้วยอาหารแมวอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบผ้าปูเตียงแมวอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่ แล้วข้างบนก็จะเป็นคอนโดแมวด้วยนะคะ ทุกคนน่ารักมากคอนโดแมว คือถ้าแบบคลิปหน้าหรือไม่ก็คลิปต่อๆไป เราก็อาจจะมีโอกาสได้มาสอนทำคอนโดแมวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปทำดูก่อนนะเผื่อมันได้ ถ้ามันได้เดี๋ยวเราจะมาสอนทำนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะมีของเล่นแมวอีกแล้วนะคะ ทุกคนมีเยอะมากส่วนใหญ่จะเป็นของเล่นนะคะ แล้วก็มีของใช้แมวด้วยแหละ อ่ะส่วนตรงนี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะเป็นกระบะทรายแมวนะ นี่โซนตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกฟูกที่นอนแมวอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เห็นไหม เป็นฟูกที่นอนแมว ส่วนตรงนี้ก็ข้างบนเนี่ยตรงสีเหลืองแดงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นกระบะทรายนะคะ ทุกคน มีขวดนมแมวอีกแล้วนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแบบกระบะทรายหรืออ่างอาบน้ำแมวไหมเดี๋ยวนะแมวอาบน้ำปะ หรือว่านานๆทีจะอาบน้ำหนึ่งครั้ง ก็เป็นกระบะทรายหลายทรงแหละนะทุกคนก็ถ้าเราเดานะคะ ทุกคน ถ้าเราพูดผิดหรืออะไรเราก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะ คือมีร้านแมวมันก็ขาดไม่ได้เลยที่จะต้องแบบมีแมวมาตกแต่งนิดนึงเดี๋ยวเราไปเอาแมวจากในเกมก่อนก็ได้นะคะ ทุกคน นี่ภายในบ้านของผู้หญิงนะคะ จะมีแมวอยู่หนึ่งตัวเลยเป็นแมวตัวสีดำแบบนี้ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าไปในร้านนั้นก่อน ร้านอยู่ไหนเราหลงทางแล้วหาไม่เจอ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า แต่ว่าในเกมมันไม่ได้มีแมวตัวเดียวนะทุกคน ถ้าใครที่แบบเล่นนานๆแบบเล่นมานานแล้วก็จะรู้กันนะคะ ว่าแบบในเกมนี้มันไม่ได้มีแมวแค่ตัวเดียว เดี๋ยวเราปล่อยไว้ตรงนี้ก่อน คือมันจะมีแมวตัวสีขาวด้วยนะคะ ประมาณ 4-5 ตัวนี่แหละประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าเราพูดผิดก็ต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาแมวในนี่ก่อน เขาเรียกว่าอะไร พระราชวังเหรอ ถ้าเราเรียกผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าแบบเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกว่าปราสาทหรือพระราชวังหรือ เป็นยังไงอะแบบ เห็นไหมทุกคนนี่มีแมวด้วยน่ารักมาก นี่เราก็กดให้เขาตามเรามาได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเอาแมวมาก่อน แต่นี่ไม่ใช่แมวตัวสีขาวตัวแรก ข้างในยังมีอีกค่ะ แต่ว่าเราจะมาเอา2ตัวก่อนละกันเนาะ เพราะว่าเอาเยอะเราก็แบบหาไม่เจอเหมือนกัน เพราะว่าพระราชวังนี่คือแบบใหญ่มาก อ่ะทุกคนเราเจอแมวแล้ว นอนอยู่บนเก้าอี้ตรงนี้นะคะ เป็นโซฟา อุ้มไม่ได้แล้วมันเต็ม งั้นก็ต้องจับมือแทน คือแบบแมวสู้ชีวิตมาก สู้ชีวิตแต่ว่าชีวิตดันสู้กลับนะคะทุกคน คือแบบ โอ้โห แมวตัวบิดแขนจะหักไหมนั่น <laughs> ว่าไปที่หน้าโรงเรียนก่อน ถ้าเราใช้วิธีลับของเรานะ คือดูแมวดิแบบ คือแขนเหมือนจะหักแล้วอะเราดูตัวแบบบิดไปบิดมา คืออีกตัวนึงนี่เทิดทูนอย่างดีมากแบบได้อุ้มแบบสบายๆ ส่วนอีกตัวคือต้องวิ่งเอา อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลย ชึบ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 คือแบบช้ามาก ถ้าปล่อยให้เดินเองเราก็กลัวว่าแบบจะโดนรถชนไหมจะตายหรือเปล่า หรือว่าไม่ตาย มันน่าจะไม่ตายนะ ถ้าเป็นคนนี่ก็คือตาย แต่ตายก็เกิดใหม่ได้นะ เพราะมันเป็นเกมอะไรอย่างนี้มันก็เกิดใหม่ได้ แต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่คือแบบอาจจะเกิดใหม่ในอีกมิติหนึ่งไปเลย หรืออาจจะไม่ได้เกิดเป็นคนอีก ก็ว่าไปนะคะ อ่ะ แต่ว่าแมวตัวนี้ก็ยังจะยืนอยู่เหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวเราให้เขาอันนี้ก่อน เอา มันไม่นั่งแล้วอะ เดี๋ยวกดให้มันเป็นท่าเดิม อ่ะทุกคนนี่เราก็ได้ท่าเดิมแล้ว คือมันก็จะมีแมวตัวหนึ่งที่เดินตามเรามา เพราะว่าเราไปกดให้มันเดินตามเรามาเนาะ มันก็เลยตามเรามา เดี๋ยวเราลองนั่งเก้าอี้ก่อน ถ้าเรานั่งเก้าอี้เนี่ยมันก็จะนั่งเก้าอี้ตามนะ เพราะว่าเรากดให้มันทำตามเราแบบวิ่งมาอะไรอย่างงี้ วิ่งตามเราเดินอะไรอย่างงี้นะตามเราหมดเลย เห็นไหมทุกคนแมวมันไปนอนอยู่ตรงฟูกตรงนั้นอะแบบฟูกที่นอน อ่ะสำหรับ ID แรกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ID ที่2เลย อ่ะสำหรับ ID ที่2นะคะ ก็จะเป็น ID นี้เลยค่ะทุกคน ใช้ทั้งหมด 296 อย่างนะคะ คราวนี้เราก็อุ้มแมวมาตัวหนึ่งนะคะ ทุกคน คือเราจะไม่เอาแมวมา 2-3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวไม่เอาแล้วนะ เอามาแค่ตัวเดียวพอ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นข้างนอกประมาณนี้เลยทุกคน ก็จะมีแบบเป็นตัวหนังสือที่แบบว่าน่ารักมาก แบบมีหลายสีเลย แบบมีสีฟ้าชมพูดำ แบบ สีดำก็จะเป็นแบบกรอบของตัวข้อความนะคะทุกคน คือเหตุผลที่เราเลือกสีแมวตัวสีขาวมาเนี่ย เพราะแบบเราชอบแมวตัวสีขาวนะทุกคน มันดูแบบสีสะอาดดีอะไรอย่างนี้ แต่ที่จริงเราก็ไม่ได้ชอบสีขาวอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่า คือเราว่ามันสวยกว่าสีดำๆอ่ะทุกคน ที่จริงเราชอบแบบสีแบบเนื้อๆ สีไข่ๆ แบบสีแบบดำขาวอะไรเงี้ย แบบมีหลายๆสีอะไรเงี้ยน่ารักมาก คือเราชอบแบบแมวขนหนาๆ คือน่ารักมากๆเลย ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นห้องอาบน้ำแมวนะคะ ทุกคนแบบคือเราจำได้ว่าชินจังอ่ะเคยพาชิโร่มาอาบน้ำนะคะ ทุกคนแบบอาบน้ำในร้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบ แมวกับหมาก็อาบน้ำในร้านได้นะคะ ทุกคน แต่ว่าอาบน้ำได้แค่แมวกับหมานะในร้านนี้ ชิโร่ก็คือในภาษาญี่ปุ่นมันจะแปลได้ก็คือแปลว่าสีขาวนะ ชิโร่แปลว่าสีขาวไงทุกคนก็แบบคือหมาของชินจังอ่ะมันตัวสีขาวก็เลยตั้งชื่อว่าชิโร่ น่ารักดี คือเปิดลิ้นชักแล้วแมวร่วงเลย ในลิ้นชักก็ไม่มีอะไรนะคะ ทุกคนก็เป็นว่างเปล่า ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นร้านขายของแมวนั่นแหละ ก็จะมีแบบพวกที่นอนแมวแบบข้างในก็ให้แมวเข้าไปนอนได้แบบเพื่อความอบอุ่นอะไรอย่างนี้นะ ดู แต่ว่าเราน่าจะให้แมวเข้าไปข้างในไม่ได้อะเพราะว่าแบบ มันเข้าไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราตัดช่วงออกก่อน ส่วนตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็น ที่ชั่งน้ำหนักตัวแมวนะคะ ใช่เลยแบบว่าแบบน้ำหนักแมวตัวกี่กิโลแล้วน่าจะแบบ2กิโล1กิโลอะไรก็ว่าไป หรือว่ามันไม่ถึงกิโลอาจจะเป็นขีดก็ได้มั้ง อันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเราไม่เคยชั่งน้ำหนักแมว แล้วก็มีแบบเป็นฟูกที่นอนแมวเอามาขายตั้งไว้ตรงนี้ นะคะเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันเลย ส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่เคยเกิดมาแบบเราไม่เคยเห็นร้านเล็กๆ แต่ว่ามี2ชั้นนะ ถ้าแบบจะมี2ชั้น3ชั้นก็จะเป็นแบบว่าเซ็นทรัล โลตัส เซ็นทรัลโลตัสเดอะมอลล์อะไรเงี้ย คือเราก็ไปแล้วมันก็จะมีหลายชั้นเลย แต่ว่าในนี้ก็เป็นร้านธรรมดาร้านนึงแต่ว่ามี2ชั้นนะ แต่ถ้าแบบพวกเซเว่นอะไรเงี้ยมันก็มีแค่ชั้นเดียวอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าบางร้านก็แบบชอบไง2ชั้นอะไรอย่างงี้ แต่ถ้าเป็นเราเราก็ชอบร้าน2ชั้นนะ เพราะว่ามันดูกว้างดี ถ้าสมมติเรามีร้านเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยเราก็จะแบบชอบร้าน2ชั้นนะคะทุกคน คือมีขวดนมอีกแล้ว เหมือนร้านแรกอะร้านแรกก็มีขวดนม หรือว่ามันเป็นแบบขวดนมตุ๊กตานิ่มๆ หรือว่าเป็นขวดนมของเล่น หรือว่าแบบ แมวต้องกินนมจริงๆไหม แต่ว่า แมวก็แบบบางตัวก็ไม่ได้กินนมแม่ไง ก็แบบกินนมอันนี้แทนแบบนมในขวดแทนนะคะ คือห้องนี้ก็จะมีเป็นแบบบอลอะไรอย่างงี้ เพราะว่า ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยแมวก็จะเล่นบอลเล่นแบบบอลเล็กๆอะไรอย่างงี้ก็ไปมาแบบเล่นๆไปมาเขี่ยๆไปมา แล้วก็เห็นแมวนี้ด้วย คือแบบเอ้ยไม่ใช่เห็นแมวสิ เห็นของเล่นแมวที่แบบว่าจะเป็นเชือกยาวๆ แล้วก็แบบให้แมวไปกัดให้แมวมาหยิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน คือน่ารักมากๆ ทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะคะ เป็น2 ID ที่เกี่ยวกับแมวนะคะ ทุกคน ในคลิปหน้าอยากจะให้รีวิว ID อะไรอีก หรือว่าสอนทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำให้นะคะ สำหรับคลิปนี้กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้แป้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน บ๊ายบาย